เอาล่ะทุกคน เรามาต่อจากคราวที่แล้วเลย วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านใหม่ ใช่บ้านใหม่ของเราเลยที่เพิ่งได้จากคราวที่แล้วเลยคราวที่แล้วเราตามหาอะไรนะ ผงเรืองแสง บวกสำรวจแต่ได้พื้นที่มาใหม่ๆเพียบเลย แบบไม่เพียบดี
อา
สถานที่หนึ่งใหญ่มากแบบก็คือสนามบินที่แบบมหึมาเลย
ใช่แล้ว ถูกต้อง
แต่ยังสำรวจไม่ครบเพราะว่ายังขาดทะเลทรายอยู่ ส่วนหนึ่ง
ใช่แล้วแต่ทะเลทรายยังไม่รู้ว่าจะไปยังไง
ใช่
<chuckles>
แบบตายแบบโง่ๆเลยอยู่ๆก็ตายแบบปัญญาอ่อนเลย
ผมว่าคุณน่ะตกจากที่สูงตายแล้วเลือดมันเหลือหน่อยเดียว
ผมบินอยู่ แล้วผมก็ตายไม่ผมบินอยู่เงี้ยอยู่บินค้างอยู่เงี้ย กดชิปค้าง แล้วก็มองไปมองไปรอบๆแล้วผมก็ตายแล้วก็ตายเลย
<chuckles> เออว่ะ
วันนี้เราจะมาอะไรนะย้ายบ้านนะใช่ป่ะ
เอาล่ะ ใช่ เอาละครับต้องขอกราบสวัสดีคุณทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางเข้ามาดูลงเข้ามาชมทุกคนด้วยนะครับผมเราได้บ้านใหม่เรียบร้อยแล้ว <chuckles> ผมคิดว่าเราจะเอาตรงนี้เป็นบ้านนะครับเพราะมันดูสวยแล้วก็โอ้โหดูดิมีทุกสิ่งทุกอย่างอำนวยความสะดวกเราค่อนข้างจะเยอะเนาะ
ใช่
เราก็จะทำการใช่ย้ายบ้านนะครับอีกแล้ว
มากเลย บิน
<chuckles> ย้ายบ้านอีกแล้วโอเคครับเดี๋ยวก่อน
รอบ 3แล้ว
ใช่ก่อนเราจะย้ายบ้านเดี๋ยวก็อาจจะ ไม่น่าจะว่า เราไม่น่าจะย้าย part นี้ปะเราเคลียร์ของก่อนปะ เพราะว่าเวสโตนเรา
ใช่
<chuckles> คุณคิงเข้ามาผิด <chuckles>
โคตรทุเรศเลย
ไม่สามารถวาร์ปไปเอาของได้ถ้าจะย้ายแบบนี้เราก็ต้องแบบเดินกลับไปที่บ้านไม่รู้หลายโอ้โหโคตรหลายไม้แล้วมั้ง <chuckles> โอเคครับหากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมก่อนที่จะดูคลิปด้วยกันนะครับผมบ๊ายบายครับเอาไม่ยังไม่จบโอเคตึงตึงมา เฮ้ยทำไมผมคิดว่ามันมืดอีกแล้ววะเพิ่งนอนไปไม่ใช่เหรอ
ยัง
เฮ้ยผมว่าเราไป save ข้างบนก่อนดีกว่าปะ
save แล้วไง อ๋อ
ยัง เฮ้ยผมปักท็อตตรงนี้ดีกว่า คุณก็จะปักตามทางงี้คุณก็ปักแบบโห
ดีตาย
ปักแบบไม่รกอ่ะเนี่ยพอบ้านคุณรกคุณก็จะมานี่นะ
แม่งรกว่ะต้องทำให้มันโล่ง
มันรกเป็นเพราะคุณนั่นแหละ
นี่อะไร
เอาอันนี้เตียงใครอะทีเนี้ย
ไหน
มีหลายห้องนี่เนาะ
ไม่รู้
คุณ save ห้องไหนห้องนี้เหรอ
ทุกห้องอะ
เดี๋ยว
มันอยู่ที่สูงดีกว่า
โอ้
บ้านนี้รวยจังเลยดูดิ
รวยใช่
มีแผ่นเหยียบท้องด้วย
เอาแผ่นเหยียบทอง ไปไว้อะไรบนในนั้นวะ
มันคือจาน
เอาทำเป็นฉาก
คนรวย ไปรอบนสุดดีกว่า แม่งจะมืดอีกจะมืดแล้วไวยังเลย
ใช่ ไวมากเลย
นี่อะไรอ่ะ
เออว่าอะไรวะ puzzle เหรอ ผมว่าทำอะไรไม่ได้หรอกคุณเราไปทุบวงจรข้างล่างมันก็เป็นประมาณเนี้ย ทุบไม่ได้ มันคืออะไรอ่ะ
โคตรเซ็ง กังหันไง ต้องเผามาแล้วด้วย
กัง กังหันลมเหรอ
ใช่
อ๋อ
โอ้ บนนี้แม่งแบบ
แต่กังหันก็ไม่ได้หมุนนะ
บนนี้แม่งน่าอยู่มากเลย
นอนโอเค นอนได้นี่หว่าเอ้ยนอนได้แล้ว นอนได้แล้ว เฮ้ยนอนได้แล้ว เอา เอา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  เอาจะนอนไม่นอนเนี่ย
ไปนึง ไปนอน
เฮ้ย ลูบักลูบิด เฮ้ยอย่าไปทุบ
เก็บเลย
ทุบทำไมอะวางไว้ที่เดิม
ของผม
เฮ้ยทำไมคุณนี่เป็น คนอันตรายจากของสวยงามจริงเลยวะ
ไม่ชอบ เฮ้ยมีชื่อเขียนด้วย เฮ้ยห้องของเล็กแมน17
ไหนอะชื่อ ไหนอะ ไหนชื่อไหน
นั่นน่ะ
ไหนวะ
<laughs> อยู่บนพื้น เอาไปนี่ไง
อะไรนี่ไงคืออะไรไหน
ก็เอาไปเข้าไปดูดีรูบิกเนี่ยแล้วก็ไปดูดีมันมีชื่อเขียนอยู่
ห้องบ้าอะไรมันเขียนว่าหัวฮัลโหล
หัวเหรออ้าวไม่ใช่หัวเหรอ
มันเขียนว่าหัวมาหงมาห้องอะไร
เผาทิ้งแม่ง นี่คือตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ตรงไหน โอ้ของสวยงามคุณอะไรมักหนาเนี่ยเฮ้ยคุณอย่าซนดิ ไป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  เราจะออกไปหาไอ้นี่กัน
อ้าวดับเลย
เราจะออกไปหาไอ้ หินเรืองแสงกันแล้วก็อาจจะได้กลับบ้านสักแวบหนึ่ง เพราะมีคนลืม waystone บ้าน
ผมผิดไง ผมไม่รู้ จบไหมอ่ะ
<chuckles>
ต้องบอกคุณน่ะคุณเก็บไว้ไหนฮะ
เออ ก็คุณเอาไปหมดแล้วอ่ะเก็บอะไร
หมดอะไรผมบอกว่าแบ่งไป
แบ่งอะไรคุณไม่เคยแบ่งอะไรผมเลย waystone อ่ะคุณไม่แบ่ง
ไม่แบ่งเหรอ ฮะ
<chuckles> แม่งเฮ้ย <chuckles> แค่นี้สัส
ตลกเหรอ
<chuckles>
นัดเดียวตายไปเลยนะอันนี้หนักหนักแรงของคุณอีกนะ
เออ เนี่ยแล้วผมเสียกระสุนฟรีเพราะคุณเนี่ยเห็นป่ะ
ไปหา แล้วคุณยิงทำไมอ่ะ
<chuckles> เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ไปไอ้นี่เดี๋ยว กด J ขึ้นมา อ่ะ สีม่วงแล้วกันสีม่วงเซฟ แล้วก็เอาออก ไอ้คุณบอกว่าตามอันนี้ไปมันเป็นอะไรนะ
ตามอะไร
ตามไอ้ ตามรันเวย์ไปมันจะเป็นอะไรนะ
ทะเลทรายไงน่าจะเป็นทะเลทรายอะแหละ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่ามันจะรู้ได้ไง
ไม่ถ้ามันเป็นทะเลทรายมันมีรันเวย์เดียวเนี่ยที่มันไปทางทะเลทรายอ่ะ
อ่ะก็ตามมาดิ ค่อยๆมานะ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย แล้วก็มีบ้านหลังนึงตรงนี้ด้วยเพิ่งเห็น
ผมว่าผมกิน ต้องกินข้าวกินน้ำกินปูกินปลาว่ะ
มีสัตว์เต็มหมดเลย
อุ้ยน้ำสะอาด น้ำสะอาดผมหมดแล้วว่ะ
แล้วทำไมมันโตต้นไม้ตรงนี้มันโตยิบย่อยๆเต็มหมดเลยวะ ตามเราเวมาเรื่อยๆอะ
แป๊บนึงนะกินน้ำแป๊บ
นี่อะไรอะ
เลือดผมไม่ขึ้น
อ๋อ
อืม
แก๊สเด้อ
เฮ้ยปั๊มน้ำมัน
แก๊ส
ปั๊มน้ำมันหรือปั๊มแก๊สวะ
แก๊ส เฮ้ย
เริ่ม
นี่อะไรอะ
เริ่ม เริ่ม เริ่มฮะ อะไร
อ๋อไม่ใช่ อะไรวะเนี่ย
ไหน อะไรคืออะไรไหน
เนี่ย
อุ้ย
อุ้ยตกใจหมด
เอาเปิดไปดิทำไมคุณไม่เปิดอ่ะ
ตรงนี้มีอะไรก็วะเนี่ยมันเกิดมาได้โง่ๆเลย
เออ มันโผล่มาแบบมั่ว อ๋อก็ซูเปอร์มาร์เก็ตนี่
เน่าหมดเลย แต่ตรงนี้มียาเลยด้วย
โอ้อ๋อเดี๋ยวตาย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  ไอ้สัตว์เอ้ยเหลือสองหัวใจ
ตีเจ็บขนาดนั้นเลย
ใช่ มันตีเราไม่กี่ทีเราก็มองแล้ว อาหารต้องการอาหารโดยด่วนครับอาหารครับ
โอ้โหยากระจอกอย่าหาไม่เอาดีกว่า
อาหาร กำลังใส่หาอาหารกินอยู่
เฮ้ยตรงนี้ เฮ้ย
อะไร
มีอุโมงค์ด้วยใหญ่มากเลย โอ้ my god ซ้ายขวา
ผม
เหมือนกันเนาะ
ผมต้องเหมือนกันแหละ ผมต้องวิ่งให้มันไอ้นี่ว่ะ
นี่อะไร
ให้มันลด ผมจะได้กินอาหารฟื้นฟู
รีบไปดีกว่าเพราะตรงนี้มันมืด อุ้ยลึกอยู่นะเนี่ยรีบไปเถอะมืด โหแม่งโคตรลึก เออ อุ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยผมเจอไอ้นี่อ๋อ เออนั่นไง
ตัวอะไรวะ ไหนวะ
ผมเจอไอ้ skeleton ตัวใหญ่
ไม่เจอเลยนะ
ไม่เจอเลยผมโดนยิงอยู่เนี่ยเมื่อกี้
เฮ้อ
แล้วคงต้องรีบไปกันเนี่ย เฮ้ย
อุ้ย ไม่น่าบวกแม่งเลยตีโคตรเจ็บเลย
ก็มันเป็นในนี่
ฮึบ โว้จริงด้วยลำเวนี้อุโมงค์นี้มาถึง เทไซ เซไซ
โอ้ อันนี้ที่นี่ที่ไหนอ่ะ ทำไมเป็นหลุมเป็นบ่อเงี้ย
ชุดแตก แม่งเลย หลุมบ่ออะไรที่ไหน
เนี่ยคุณดูของผมดิ
คุณอยู่ไหนไม่รู้เลย
สุดอุโมงค์
ใช่ไงอ้าวคุณมาถึงแล้วเหรอ
เนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยไอ้หลุมบ่อเนี่ย ข้างล่างก็ เละไปหมดเลย
ไม่รู้อะ อาจจะมีซุปเปอร์ไซย่ามายิงบีมกันแถวนี้หรือเปล่า
ไม่รู้ว่ะ เออปีนเฮ้ยไอ้สีแดงๆนั่นคืออะไรอ่ะ
ไหนวะ
คุณอยู่ที่เดียวกันกับผมปะเนี่ย
ก็อยู่บนหัวกูเนี่ย
โอ้ ตึกแดงๆคืออะไรวะ
ไหนวะ
เอานู่นน่ะตึกแดงๆไม่เห็นเลยนั่นน่ะ
ไหนก็ตึกแดงก็มันทำไมมันแค่ปูนโง่ๆแค่ใส่ที่โง่ๆหนึ่ง
ไปดูดีกว่าเผื่อมีของมีอะไร
ใช่ โอ้เอ้า
อ้าวคุณตายได้ไงอ๋อตกตาย
ตกไม่ผมก็ยังบินอยู่นะไม่ได้บินดิ
<laughs> ไม่คุณร่วงลงมาแป๊กเมื่อกี้
เดี๋ยวรู้ได้ไงผมยังไม่ได้บินเลย
แล้วคุณตายได้ไง
ไม่รู้เดินผมก็เดินตามก็เดินนำหน้าคนมา ไอ้เปรต ได้เลยที่ได้เห็นการพุ่งด้วยความเร็วแสง
มันคืออะไรวะเนี่ยทำไมเป็นงี้
เฮ้ยตรงนี้บ้านด้วยเพิ่งเห็น
โอ้โฮ โอ้โฮ มีแต่เตียงกับอะไรก็ไม่รู้มันคืออะไรวะพยาบาลหรืออะไรอะ โรงบาลเหรอ
ไม่สนและไม่เข้าตรงเข้าถ้ำแล้วบินข้ามแม่งแล้ว ข้ามภูเขาด้วยมาโคตรเก่งเลยมา เอาดิ เอาดิ
โอ้โฮ
นี่สงสัยคงต้องไปหาไอ้นี่แล้ว
โอ้โฮ
command block ข้างล่างแล้วทุบทิ้งไม่ให้หมดเลย
<chuckles>
แม่งเกะกะปัญหาเยอะหาเยอะจริง
มันเป็นเหมือนหออะไรไม่รู้อะ
โอ้ที่นี่ไหนเนี่ย มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์ทหารด้วย มีปืนไหม
มันเป็นเหมือนหอหรืออะไรสักอย่างอะดูดิ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
โอ้ในนี้น่าจะมีตัวสัตว์ประหลาดหลายตัวอยู่นะเนี่ย
ไม่มีอะไรเลยไปเรา
ไปไหนดี
ก็เดินไปเรื่อย
เข้ารันเวย์ไหม
ๆหา กินน้ำแป๊บ
เข้ารันเวย์ไหมก็ตามถนนไปเรื่อยๆไหม
ผมว่าคุณลงมาเดินเถอะ
ทำไมอะเมื่อกี้ผมไม่ตกตาย
ที่ทะเลทรายแม่ง ทะเลทรายแม่งแปลกๆเมื่อกี้อยู่ๆผมก็ติดสถานะขุดช้าเว้ยตอนนี้หายแล้ว
โอเค อะไรวะ
เฮ้ยตรงนู้นอะไรอะหา ที่หลับที่นอนก่อน
command block command มันไม่อยู่ข้างล่างหรือไงวะฮะ
ไม่รู้อะ
ที่ไหน
คุณลองเปิด map ขึ้นมาเอ๊ยเดี๋ยวนอนเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวผมบอก เรานอนดีกว่า ได้ยินเสียงซอมบี้เล็กด้วย มันอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างล่างอะ นอนข้างบนไหมข้างล่างรู้สึกไม่ดีว่ะ นี่ไงนอนนี่ดีกว่า
ข้างบนน่ะเหรอ
นี่เนี่ย เออเนี่ยมัน ไอ้เจ้าตัวเนี้ยไอ้ EPO เนี่ย
อืมโอเคนอนเลยผมปูนอนตรงนี้แหละ
ผมไม่ชอบนอนตรงที่โล่งเลยอะ แล้วเตียงผมอยู่ไหนอะ เฮ้ย เฮ้ยมันมา
ทำไมคุณไม่นอนแล้วเฮ้ย
คนเอ้ยตรงนี้
คุณดูเตียงดิ
มันมี ตรงนี้มี spawner บอกว่าตรงนี้อื่น
เฮ้ย ท้อว่ะ
ที่ที่มันสูงๆหน่อยดีแม่งอันตรายเกินน้องข้างล่างอะ
โอ้โหคุณนอนเมื่อกี้เช้าแล้วเนี่ย
อ่ะตรงนี้ก็ได้อ่ะ เนี่ย ได้นอนแล้วใช่ไหม
มานอนมานอน
เสียงอะไรอีกวะเฮ้ย โอ้ย เตียงแม่งเอ้ยอยู่ไหนวะหายากหาเย็นขนาดนี้ เสียงอะไร เอาเตียงไปไหนอะ
นี่นี่ผมมีอ่ะนี่นี่นอนนอน
เดี๋ยวเตียงผมหายไปไหนอะเอานี่มันเตียงผมนี่
เออ เตียงคุณเลยผมขุดมา
ไหนเดี๋ยวเตียงผมก็เพิ่งตีไปเก็บเข้าตัวแล้วมันไม่อยู่ในตัวผมแล้วมันเข้ามันตัวว่าเข้าตัวคุณ
ผมไม่อยู่ใกล้คุณขนาดนั้นทำไมผมนอนไม่ได้วะ เอาละ
ว่ารำคาญเว้ย
เออเดี๋ยวก็เช้าแล้วมันเกิดข้างล่างเราเต็มไปหมดเลยเห็นไหม
ออกมานี่ดิจะฟาร์มเวล
คุณลองเปิดนี่เปิดกดตัว J ขึ้นมาดิ
ทำไม
คุณลองเลื่อนเข้าไป
โอ้ยไปกดตัวเผลอไปกดตัวเค
เลื่อนเข้า คุณเลื่อนเข้าไปตรงนี้เห็นปะ
ตรงไหนอะ
ไอ้เมืองที่เราเข้าไปที่มันเป็นเขาเรียกว่าที่มันเป็นไอ้เนี่ยมันเป็น รังสีอ่ะ
อ่า
แม่งอยู่ใกล้ๆกับเมืองเราเลยเว้ย
ใช่ไง
คุณคิดว่าถ้าเราไปตรงเมืองเราอะอ้อมตรงนั้นอะคุณคิดว่ารังสีมันจะอยู่ทั่วเมืองปะผมคิดว่าไม่ว่ะ
อืม
เพราะว่าอันเนี้ยเมื่อกี้ผมอะติดสถานะขุดช้าเมื่อกี้แป๊บหนึ่งแต่พอมาตรงนี้ปุ๊บอะสถานะผมหายไปแล้ว
อ้อมเอาดีกว่า
ไปเราลองไปหาดิเผื่อเจออะไรสักอย่างหนึ่ง
ที่ไหน
ข้างในนี่แหละแถวเนี้ยแล้วเดินไปเรื่อยๆก่อน เฮ้ย อ๋อคิดว่าเหล็กไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยคุณมานี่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 
กำลังไป
ผมเจอไอ้นี่ว่ะ
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรนะ
ตัว enchant
มีแล้ว
ยังไงขุดดิ emerald อะ
เกิด
ฟาร์มเวลตรงนี้แหละมา
ทั้งที่ฟาร์มจากพวกนี้ไหม
หืม
spawner เนี่ย แต่ข้างนี่ก็แต่ข้างนี่มันเยอะอยู่นะ
ฟาร์มเวลเหรอ ใช่ใช่
ไปเอาข้างดีกว่ามันไส้ แม่งร้องไม่หยุดเลยวะ เอาติดสถานะอะไรเนี่ยเอา
ถ้าคุณติดสถานะคุณเดินออกมาเลย
คุณบีมาเนี่ยเดี๋ยวครับผมเลย
ฮะ
ทีนี้ผมว่าน่าจะเอาเรื่องอยู่แล้วเนี่ย
โอ้โหโคตรเลเวล อุ้ยสปอร์ว่ะ คุณไม่ติดสปอร์
แม่ง โอ้ยเบื่อเสียงว่ะแม่งเอ้ยหงุดหงิดนะ มันระแวงตลอดเวลาว่าเสียงเนี่ย
<chuckles> บอกคอมมานด์ไง ป่ะ เราจะไปไหนดีเดินตามรันเวย์ไปเรื่อยเหรอหรืออะไร
ไปที่รันเวย์
ไปที่รันเวย์ รันเวย์ตรงไหนวะโอ้
รันเวย์ตรงไปทาง ไปตรงนี้เออ ตัวอะไรเนี่ย
ลามาไง คุณนี่เจออะไรยิงหมดเลยเนาะ
เดี๋ยวมันก็ตาย นี่อะไร
นี่มันห้องนี่มันตึกอะไรอ่ะ
อ้าวผมก็ติดสถานะของนี่อีกแล้วไอ้อะไรวะร้อนร้อนบ้าๆบอคอแตกอะไรเนี่ย
อุ๊ย อันนี้อะไรวะ
ผมว่าผมอยู่กลางแดดมากนานไปหรือเปล่าวะ เออนั่นอยู่กลางแดดนานมากไปเว้ย
อืม
เอาติดสถานะอีกแล้วเนี่ย
สถานะอะไรอ่ะ
เนี่ยขุดช้า
เออขุดช้าผมก็เคยติด
ต้องทำไงอ่ะ
ก็เดินออกมาเดี๋ยวมันก็หายเอง
เดินมาตรงไหน เดินมาตรงไหนอะ ไปไหน
เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หายเองรอสักพักมันก็หายเอง
โห
ของผมก็ติดเหมือนกันแหละตอนเนี้ย
แต่ติดแบบมันติดแล้วมันไม่รู้ผมอะมันขึ้นมันก็ขึ้นอยู่งั้นอะ
เอองั้นแหละเราก็ต้องเดินไปเรื่อย ห่างจาก command block เดี๋ยวมันก็หายเอง ไป
เอ้า
คุณอยู่ไหนอะตอนเนี้ย
ตาย
อ้าวตายได้ไงอะ
ไม่รู้บอกเลยผมไม่รู้เนี่ยตายเยอะเนี่ยงงอีกแล้วเนี่ย
เนี่ยคุณชอบบินอะ
ไอ้อีกแล้วบอกผมบินอีกแล้ว
<chuckles>
ยังไม่ทันบินอะไรเลยเนี่ย ก็เขาบอกว่าผมเดินไปเดินมาก็เดินไปเดินมาแล้วผมก็เดินไปเดินมาก็ตาย เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนอะไรนี่ขี้ร้อนจังวะนี่ประเทศอะไรเนี่ย ไทยไง
ประเทศไทย <laughs> ประเทศไทย
แล้วตรงไปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตรงก็กลับเข้าเมืองเราเลยดิ
ไม่มันไม่กลับเข้าเมืองเรา
ก็บอกให้ตรง ก็ตรงแล้วมันมาที่เมืองเก่าเราอะ
ใช่เมืองเก่าเราทะลุไปเลยตรงไปอีกเลยทะลุเมืองเก่าเราไปเห็นปะ
เอ้ยวัว
ถ้าคุณดูตามแมปอะ
ตรงใช่ไหม
ใช่ใช่
ตรงเลยทีนี้ ไม่สนสิ่งกีดขวางนะเนี่ยผมพุ่งมาเลย
แล้วก็ตกแมปตาย
แล้วก็ล้อข้างหรือว่าไง
ไม่รอนะ
ตรงที่สะพานใช่ไหมสะพานลอยเนี่ย
ก็ตรงไปก่อน ตรงไปเลย
ตรงไหนสะพานลอยนะ
คุณอยู่ตรงไหนวะ
สะพานลอย
ผ่านรอยไหนวะอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงผมกำลังไปผมกำลังไป
สะพานข้ามอ่ะ ใหญ่ๆ
ปึ๊บโอ้ โอ้ อ๋อโอเค ตรงไปเลย มันน่าจะเข้าไปอีกเมืองละ
กระดึบ เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
เดี๋ยวไป
อ๋อติดสถานะติดสถานะติดสถานะ
สถานะอะไรอ่ะ
ติดพิษอ่ะ โคตรเจ็บเลย
เอาไม่ยังติดอยู่เหรอ
เออแบบขนาดแบบเข้าใกล้ไปนิดเดียวอย่างเนี้ย เนี่ยผมอยู่ตรงนะผมอยู่ตรงเรือนี่นะเรือไอ้อ๋อ เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเกือบตายเลยอ่ะ เฮ้ยโคตรเจ็บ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  เมื่อกี้ผมโดนอะไรไม่รู้โคตรเจ็บเลย
อะไรวะ
ในนี้คงจะมีทองโอเคในนี้มีทองด้วย
ใน เรือมีอะไรบ้างดูซิ
มีทอง นี่มีทองเนี่ย ได้ทองอีกแล้ว
ทองเหรอ
เออ
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ คุณไปติดพิษตรงไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณบิงมีหน้ากากแก๊สลองใส่ดูไหม
ไหนไหนหน้ากากแกอยู่ไหนวะ
ใต้เรือเนี่ย แก๊สมาร์กเนี่ย
น่าสนใจ ผมยังไม่เห็นเลยเอ้าแล้วคุณไม่ขุดทองอ่ะ
คุณลงมาข้างล่างก่อนดิโอ้โห
คุณอยู่ไหนผมยังไม่รู้เลยนะ
มันมีบันไดลงมาเนี่ย
ไหนวะ อ๋อฝั่งนู้นเหรอ นี่เหรอหน้ากากอันนี้เหรอ มีกี่อันนะ
สองอัน พอดี
ลองดูก็ได้ปะ เอ้า
ใส่หัวดิ
เอ้า
ใส่หัวด
ก็ต้องทุบเหรอิ <chuckles> ใส่แล้ว
ลองเข้าดู
ไป ไปขุดทองกันดีกว่า
มีเอามาเอาพูดทำไมเยอะมีเพียบเลย
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย โอ้มีแต่ใยแมงมุมเต็มไปหมดเลย
โอเคผมจะลองไปดูนะเผื่อมันอะไรหรือเปล่า โอเคผมจะวาง แต่จุดเกิดตรงนี้แหละจะได้ไม่ต้องบินไปบินมา ผมใส่แก๊สมาร์กแล้ว อ่ะผมใส่ชุดที่มันให้มันด้วยกันอ่ะ
ในชุดที่มันให้มาด้วย
เออ
โอ้
ผมจะบินเข้าไปแล้ว ปึ๊บ เอาเฮ้ย